ครับวันนี้ก็พามาดูนะครับ ต้นหูช้างด่างเหลืองนะครับ แล้วก็มีทั้งหูช้าง ด่างขาวนะครับ
โอ้โหภาพแบบนี้เคยดูชัดเลย
ครับ
นักเลงที่มันตีกันใช่ไหม
ไล่กันเลยนะคือออกลูกไล่กันเลยนะ
ที่มันตีกันใช่ไหม
เขาเรียกว่าดินเทพนะครับ ครับ ใบนี้เพิ่งกลางนะครับ เหลืองชัดเจนนะครับใบนี้ก็ เพิ่งได้มาใหม่ครับก็กลางออกมาใหม่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เพิ่งกลางใบนะครับอาทิตย์เดียวนะฮะ อาทิตย์ ถึง2 อาทิตย์นะครับผม ดูนะครับความเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือดินเทพเรานะครับ ออกลูกอีกแล้วนะครับ ออกลูกอีกแล้วนะครับผม ดินเทพนะครับผม ต้นนี้ก็ คาดว่าอีกไม่นานนะครับท้องแล้วนะฮะ ท้องแล้วนะครับรอออกอย่างเดียว นะครับ เป็นใบที่เราตัดนะครับ นี่ก็ท้องแล้วนะฮะท้องแล้วนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ ดูเหลืองนะครับเหลืองอลามนะครับเหลืองจริงนะครับ